Saffy It's okay, just a cow you see every day. อันนี้คือแซฟฟี่นะ เจอทุกวันเห่าทุกวันนะ <laughs> ตอนนี้น้องวัว น้องวัวมากินหญ้าริมรั้วบ้านจิ๊บนะคะ วัวเขาก็ไม่สนใจหรอกแซฟฟี่เห่าไปเถอะ <laughs> แซฟฟี่ you gonna wake people. ดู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  คือพันธุ์นี้สัญสัญชาตญาณเขาปกป้องไง ปกป้องห่วงพื้นที่อะไรอย่างนี้ อืม เจอทุกวันก็เห่าทุกวัน นะ ปกป้องพื้นที่นะ แซฟฟี่นะ Security dog <laughs> อือหือ เนี่ยถ้าแม่จะเล่นกับวัวก็ไม่ให้เล่นนะ ตอนนี้คือให้อาหารน้องวัวไม่ได้แล้ว Hey. <laughs> It's okay. What is that? Hey, just a cow, look. Just a cow. Just a cow. So cute. Just a cow, Seth. Stop it. It's okay. It's okay, Seth. <laughs> Go crazy now. <laughs> นี่น้องวัว วัวเท็กซัส ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่เคยให้อาหารนะ ไม่เห็นอแมนด้ากับซูซี่อีกเลยเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะ แซฟฟี่ แซฟฟี่ stop it. พอละพอละ เดี๋ยวเพื่อนบ้านจะแบบว่าตกใจ ลาเท่านี้ไปก่อนนะเพื่อนๆเอาคลิปวิดีโอแซฟฟี่กับวัวเท็กซัสมาฝากทุกคนนะคะ ยังไงก็ เดี๋ยวเจอคลิปเต็มๆได้เร็วๆนี้นะ เพื่อนจิ๊บก็คิดถึงทุกคนนะคะ ก็เอาคลิปสั้นๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็คิดถึงกันนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ